สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม น้องหมาค่ะเพื่อนๆ น้องหมากินชมพู่ค่ะ พอดีแม่มาดูชมพู่แล้วคราวนี้ ขนาดอยู่ในถุงนกก็ยังเจาะข้างบนได้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ว่าเอ๊ะชมพู่มันทำไมถึงร่วงก็เลยแกะตรงตูด ไอ้ถุงดูค่ะเอาเราเอา ชมพู่ออกมาเอา ชมพู่มีรอยนกจิก ก็เลยเปิดถุงออกดูนกจิกตั้งสองลูกสามลูกค่ะเพื่อนๆ เราก็เลยเอาโยนให้น้องหมาค่ะ น้องหมาก็เลยกินชมพู่ค่ะ น้องหมาของเรากินชมพู่ค่ะเพื่อนๆให้เพื่อนๆดู น้องสำเร็จกินชมพู่ค่ะเพื่อนๆจริงๆแม่โยนให้ <coughs> ให้พี่อาน คราวนี้พี่อานก็กินไปลูกหนึ่ง ลูกนี้แม่โยนให้พี่ตาน้อย พี่อานก็เลยมากินของพี่ตาน้อย ลูกนั้น พี่สำเร็จก็เลยกินของพี่อานค่ะ น้องหมาของเราก็กินหมดค่ะผลไม้ค่ะเพื่อนๆกินชมพู่ด้วยค่ะ พี่สำเร็จนี่กินหมดทุกอย่าง <laughs> พี่สำเร็จนี่กินหมดผลไม้ขอให้เป็นผลไม้พี่สำเร็จกินหมด ยิ่งมะละกอนี่พี่สำเร็จชอบมากเลย วันนี้ก็อากาศเย็นมากเลยค่ะเพื่อนๆน้องนำโชคก็ไปนั่งตากแดดแล้วค่ะเพื่อนๆน้องนำโชคนำโชคนำโชค ไม่มาหาพี่ๆลูก เออไม่มาหาพี่ๆฮะ เออวันนี้อากาศอากาศหนาวค่ะ อากาศเย็นมาก น้องหมาก็มานอนตากแดดค่ะ มานอนอยู่ใกล้ต้นชมพู่นี่แหละค่ะเพื่อนๆอืม น้องอานก็มีความสุขเลยค่ะน้องอาน อืม อ้าว <laughs> กัดใบหญ้าแล้วทีนี้น้องอาน วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมน้องหมาค่ะเพื่อนๆ น้องหมาก็มีความสุขมากเลยน้องอาน เอออยู่ท่านิ่งเลยน้องอาน <laughs> ให้เพื่อนๆชมน้องอานค่ะเพื่อนๆน้องอานมีความสุขมากเลยน้องอาน เอ๊ะ กัดหญ้าแล้วก็นอน เออนอนถางแข้งถางขามีความสุขมากเลยค่ะเพื่อนๆน้องอาน น้องอานมีความสุขมากเลย น้องอานบอกแม่แม่ อานมีความสุขมากเลยแม่ที่ได้มานอนอยู่ใกล้ต้นชมพู่ เฝ้าเฝ้าชมพู่ให้แม่ด้วย แล้วก็นอนตากแดดด้วย เออน้องอานมีความสุขมากเลยแม่ น้องอานบอกแม่ว่าน้องอานมีความสุขที่ได้มานอนอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆแม่ก็มาดูชมพู่ <coughs> น้องหมาก็มามานอน <coughs> เฝ้าชมพู่ให้แม่ค่ะเพื่อนๆนั่น วันนี้ก็ให้เพื่อนๆชมน้องอานค่ะเพื่อนๆน้องอานมีความสุขมากเลยเอ้ยมีความสุขมากเลยน้องอาน อืม อ้าว <coughs> เกาหูเลยน้องอานต้องใส่มีเห็บ แม่ก็ทำเสื้อให้น้องอานค่ะเพื่อนๆ <coughs> ตัวนี้เอาออกไม่ได้ค่ะเพราะว่าคอมันคับ <laughs> ถ้าหลวมๆนี่น้องอานกัดกัดทิ้งหมดแล้วค่ะ เขาไม่ชอบ <coughs> อะไรลุ่มล่ามค่ะ ตัวนี้ไม่ลุ่มล่ามก็เลยอยู่ได้นานค่ะ <laughs> พี่ตาน้อยก็เสื้อก็ยังอยู่ <coughs> เดี๋ยวจะให้เพื่อนดู <coughs> คอเสื้อเขาเป็นยังไงค่ะ มันคับค่ะ น้องหมาก็เลย เอาออกไม่ได้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ มันเป็นแบบ <coughs> นี่ค่ะ เป็นเป็น ขากางเกงค่ะ ที่มัน ตรงปลายขามันจะเป็นแบบ เป็นรัดข้อเท้านะคะเพื่อน น้องหมาก็เลยเอาออกไม่ได้ค่ะ เมื่อก่อนเราตัดแล้วมันปลายขามันจะไม่ไม่เป็นแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นปลายขาตรงธรรมดานั้นน้องหมากัดออกได้ค่ะ แต่ว่าแบบนี้ น้องหมากัดไม่ได้กัดไม่ถึง ก็เลยเสื้อก็เลยยังอยู่ <laughs> เสื้อก็เลยยังอยู่ เลยยังเอาออกไม่ได้เลยน้องอานเอาออกไม่ได้ <laughs> อากาศก็หนาวด้วยค่ะเพื่อนๆพี่สำเร็จนี่ เอาเสื้อออกทุกวันค่ะเพื่อนๆแม่ก็เลยเอาเสื้อตัวนี้มาใส่ให้แม่ก็ตัดนั่นแหละค่ะ ตัดขากางเกงค่ะ อันแบบนี้มันจะเป็น <coughs> กางเกงที่มันไม่มี สายรัดค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เวลา น้องหมากัดเขาก็จะออกง่ายค่ะ มันเป็นยืดค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เมื่อคืนแม่ว่าจะปล่อยให้น้อง <coughs> สำเร็จนอนหนาวแล้ว ก็เลยสงสาร ก็เลยเอาตัวนี้ใส่ให้จริงๆมันเป็นเสื้อของน้องนำโชคค่ะ แต่ว่าน้องนำโชคก็ใส่ได้ค่ะ มันมันยืดค่ะ มันตัวใหญ่ก็ใส่ได้ค่ะเพื่อนๆก็เลยใส่ให้น้องน้องสำเร็จ เอาวันนี้ก็ให้เพื่อนๆชม น้องหมาแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆก็ขอบคุณทุกการรับชมของเพื่อนๆค่ะ น้องหมาก็จะนอนตากแดดอยู่ตรงนี้ก่อนค่ะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ